สวัสดีครับ วันนี้พบกับ อั้นซิ่งรถสวย วันนี้มานำเสนอ รถเก๋ง ราคา ประหยัด ฟอร์ด เฟสต้าห้าประตู hatchback สเกิร์ตรอบคันครับ กล้องหลัง เครื่อง หนึ่งจุดหก เกียร์ออโต้ น้ำมันล้วน ครับไม่มีแก๊ส ไม่เคยดมแก๊สครับ น้ำมันล้วน มีไฟหน้าโปรเจคเตอร์ พร้อมไฟตัดหมอก สเกิร์ตรอบคันครับ แม็กขอบสิบห้า ดูภายในครับ นี้เบาะหลังมืดหน่อยนะ มืดหน่อยนะครับพอดีมัน ฟ้ามันครึ้มๆด้วย กระจกไฟฟ้าใช้ได้ทุกจุด ไมล์สองแสนแปดพันกว่าโลครับ วิทยุแอร์ เกียร์ ใช้ได้ครับขับนิ่มเกียร์เข้านิ่มครับ ภายในสะอาดครับ ภายในสะอาด ครับเดี๋ยวมีเกจวัดความร้อนให้พร้อมแบตเตอรี่ให้นะครับ เป็น safety ให้เลย พร้อมไปเลยครับอ่าแล้วเดี๋ยว ผมถ่ายน้ำมันเครื่อง น้ำมันเกียร์ให้ใหม่ อีกหนึ่งชุดนะครับ service ไปให้เลย นะฮะ ฟิล์มเดี๋ยวติดให้ใหม่ครับไม่ต้องกลัวครับ ติดให้เลย service ให้พร้อมเลยนะครับสำหรับ Ford Fiesta ใช้กันยาวๆนะครับใช้กันยาวๆ มีตอนนี้นะครับ ราคา ไม่ถึงแสนราคาหลักหมื่น นะครับ ตัวนี้อยู่ที่ เจ็ดหมื่นห้าพัน บาทพร้อมโอนพร้อม service น้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์ ติดเกจ ความร้อนให้นะครับ safety ไว้นะฮะ ติดฟิล์มให้ใหม่ นะครับ สวย ความร้อนปกตินะครับไม่ขึ้นความร้อนปกติครับขับทางไกลได้สบาย นะฮะเพื่อนๆพี่ๆท่านใดสนใจนะครับ ติดต่อได้ที่ เบอร์ ศูนย์ หก สาม เก้า ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง สอง สอง แปด นะครับหรือ ติดฝากกดติดตามทางช่อง YouTube และ TikTok นะครับอั้นซิ่งรถสวย ครับ ขอบคุณครับ